Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi Turbo Titanium Plus ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ไมล์เพียง หนึ่งพัน เท่านั้นเอง รถมือเดียว ป้ายแดงสภาพใหม่มาก เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้า เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง ระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอก แม็กดำ เงาโรงงานแท้ ภายในสภาพใหม่มาก ผ่านการตรวจสอบจาก Good Inspection เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้ เรารับประกันหลังการขายอีก สอง ปีเต็ม ย้ำอีกครั้ง ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ที่สำคัญ warranty หมดปี สองพันยี่สิบสาม รถก็เท่ ตอบโจทย์ความสปอร์ตของตัวคุณ บริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะ โยรัชดาที่หนึ่งเรื่องรถมือสอง